การที่ประเทศไทยมีคนมาทำงานในประเทศไทย มีเด็กมาเรียนที่ประเทศไทย มีคนกัมพูชาหรือหรือชาติอื่นเข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทย
อืม
นี่แหละ คือซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ส่วนหนึ่งที่เขากลัวคือละครไทย แล้วก็มีการเผยแพร่ละครเพื่อเชิดชูตัวเขาเองเนี่ย <laughs> อะไรลูกผู้ชายคืนวันจันทร์เพ็ญ
ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นพม่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาว หรืออื่นๆ ที่เข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทย และมหาวิทยาลัยก็มี นักศึกษาจีนนักศึกษาต่างชาติที่เข้ามาเรียนในประเทศไทย
ครับ
รวมทั้งนักเรียนเขมรที่มาเรียนในประเทศไทย ผมเห็นว่านี่แหละ คือซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นี่แหละคือ ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงที่ไม่ใช่แพทองธารคิด สิ่งที่แพทองธารคิดซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
คือโฆษณาการตลาดเพื่อหาเงิน เป็นเรื่อง marketing แต่ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร คืออำนาจที่อ่อนละมุน อำนาจที่ละมุนละไม
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังบังคับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนบ้าน มาได้รับอิทธิพลจากประเทศไทยรักประเทศไทย มีความพึงพอใจประเทศไทย และเป็นความพึงพอใจที่ซึมลึกเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมและความคิด นี่แหละครับ วิเศษที่สุดเลย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริง
อืม
ผมบอกคุณนะครับว่า ผมเองเนี่ยเคยได้รับทุนไปเรียนต่างประเทศ ผมได้รับทุนไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา ถามว่า ผมไปอยู่ที่นั่นหลายปี ผมก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าคนอเมริกันคิดอย่างไร เริ่มที่จะเข้าใจว่าคนอเมริกันเขากินอยู่หลับนอนอย่างไร
อืมอืม
คือวัฒนธรรมเป็นอย่างไร
ครับ
วิธีคิดเป็นอย่างไร ภาษาเป็นอย่างไร ทำไมเขาจึงพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเขาไม่พูดแบบบ้านเรา วิธีพูด หรือวิธีคิดจึงแตกต่าง เพราะเราเริ่มเข้าใจ มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะเข้าใจ แต่ถ้าคุณถามผมเรื่องรัสเซีย ผมจะไม่เข้าใจ
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยไปอยู่รัสเซีย
ครับ
เพราะฉะนั้น ที่พูดกันจริงๆเลยนะ ถ้าถ้าให้ผมเข้าใจระหว่าง วัฒนธรรมอเมริกัน วัฒนธรรมอังกฤษ หรือหรือวัฒนธรรมรัสเซียกับจีนเนี่ย หรืออิหร่านเนี่ย แบ่งโลกเป็นสองฝ่ายเนี่ย ทันทีเลย ผมจะต้องเข้าใจ ฝ่ายตะวันตกมากกว่าทันที จริงหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ นี่คือความ เข้าอกเข้าใจ ความพอใจ ความซึมซับในวัฒนธรรม รวมทั้งภาษารวมทั้งวิธีกินอยู่หลับนอนรวมทั้งวิธีคิด นี่แหละครับคือซอฟต์พาวเวอร์ ที่แพทองธารเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเปล่าแต่คิดแต่เพียงแค่
<laughs>
ซอฟต์พาวเวอร์คือจัดอีเวนต์ โฆษณา
ครับ
ทำคลิปแล้วก็เอาคนมาท่องเที่ยวเอาคนมาซื้อของใส่กางเกงช้าง
ฮะ
รัฐมนตรีใส่เสื้อลายลายใส่ผ้าไทย
<laughs>
มัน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  ผมก็ไม่อยากวันนี้ไม่ได้ต้องการจะจะมาวิจารณ์ใครนะ
ครับ
แต่ว่า มันตื้นเขิน เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะบอกพวกเรานะครับว่า
ครับ
เด็กกัมพูชาเด็กลาวเด็กอะไรก็แล้วแต่ ตอนผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยผมจะดีใจมากเลย ที่ธรรมศาสตร์รับฮ่องกงมาเรียนสมัยรุ่นผมเนี่ยมีฮ่องกงมีเนปาล
อืมอืม ครับสปปลาว
มีประเทศลาวเข้ามาเรียน
ครับ
แล้วรู้ไหมว่า ตอนผมเป็นอาจารย์เด็กลาวที่เข้ามาเรียนเนี่ย มาคุยกับผม
ครับ
ว่าโอ้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเดี๋ยวนี้เขารัฐมนตรีคลังครับ
โอ
นะครับเขาเคยเป็นรัฐมนตรีคลังผมไม่รู้ปัจจุบันคนปัจจุบันนี้เป็นอะไรแต่ว่า
้ อ่า ครับ
โอ้คือ <laughs> คือมันจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันใช่ไหมครับ
อืม
และเขายังเคยมาฟ้องผมทีหนึ่งเลย ตอนเขาเรียนที่ธรรมศาสตร์นะ
ครับ
เพราะเขาเขารู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะใจกว้างอยากจะฟัง นักเรียนต่างชาติด้วย ก็ถามคุยกันเขาก็บอกอาจารย์ วันนั้นช่องเจ็ด ภาคฟุตบอล
อ๋อ
ผมผมรู้สึกกระทบกระเทือนคุณเคยได้ยินไหมผมเคยเล่าให้ฟัง
อ่าเคยได้ยินครับผม
เขาบอกผมรู้สึกเลยว่าอืมไม่น่าเลย เพราะว่าพอพอ ทีมฟุตบอลไทยเตะไม่เข้าประตู แล้วก็เตะแบบฉวัดเฉวียนแล้วก็ไปไหนไม่รู้เล่นแบบไม่ดีตั้งแต่สมัยนู้นนะนานแล้วนะ เขาบอกว่าคนภาคบอกเนี่ยอย่างเงี้ยต้องไปแข่งกับลาว <laughs> ต้องไปสู้กับประเทศลาวต้องไปสู้กับทีมลาว
แต่แต่แต่ตอนนี้เราก็น่าจะเราก็น่าจะแพ้เขาบ้างเหมือนกันนะอาจารย์ไม่ใช่ว่าง่ายนะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ทีนี้ที่เล่าให้ฟังก็คือคนลาวเนี่ยเขาดูทีวีแล้วเขามาเรียนประเทศไทยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
อ่า
เป็นไทยเนี่ยนะเราเป็นนักเรียนไทยเราไปเรียนที่อเมริกาหรืออังกฤษ ถ้าคนภาคฟุตบอลมันบอกว่าถ้า ทีมอังกฤษเล่นอย่างนี้มึงต้องไปเล่นกับทีมไทย
คนไทยอืม
เราก็จะรู้สึก เราก็จะรู้สึกทันทีเลยว่าอืม
อืม มันมีความดูถูกอยู่ในที
มันมีความดูถูก
อืม
เขาก็มาคุยกับผมผมก็ได้แต่ พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าบางทีคนภาคเนี่ย
ครับ
ก็ซึมซับ และคนไทยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ใช่
มองว่าเพื่อนบ้านเนี่ยต่ำกว่าเราแทบทั้งนั้นแหละครับ มองว่า ลาวก็ต่ำกว่าไทยเขมรก็ต่ำกว่าไทยแย่กว่าไทยพม่าก็
คือในในทางประวัติศาสตร์เนี่ยคำเรียกของประเทศเพื่อนบ้านของแต่ละชาติเนี่ยมันคือการดูถูกอยู่พอสมควรนะครับอย่างอย่างเราเรียก
ใช่
เขมรไม่ก็ไม่รู้ในในความหมายมันก็อาจจะมีความเหยียดอยู่พอสมควร หรือเขมรเองก็เรียกว่าเสียม ความหมายก็คือเป็นพวกหัวขโมย
เสียมเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินว่าคือผู้พ่ายแพ้ แต่ผมก็ไม่รู้ไม่รู้ดีนะเรื่องนี้นะ
ใช่แต่ว่าตอนหลังเนี่ยที่ที่เขาบอกคำแปลคือคำแปลในความหมายในทัศนะคือคือมันอาจจะไม่ใช่แปลแบบตรงๆแต่ว่าในการรับรู้ของคนปัจจุบันเนี่ยคำว่าเสียมถูกตีความว่ามันคือหัวขโมย คราวนี้คำว่ายวนเนี่ย คำว่ายวนเนี่ยผมเอ๊ะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนเขมรเขาตีตีเป็นอีกความหมายหนึ่งก็ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันก็คือกลายเป็นว่าการมองประเทศอยู่รอบๆตัวเองเนี่ยไม่ดีเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอยู่พอสมควรในรากวัฒนธรรมอยู่
คำว่าเขมรเนี่ยมันมาจากคำว่าเขมร
ครับ
ซึ่งมันแปลว่าทาส พวกทาส
อืม อืม
มันก็ไปในทางไม่ค่อยดีเหมือนกันในรากศัพท์
ใช่
เท่าที่เท่าที่อันนี้ผมเท่าที่ผมรู้ผมไม่ได้พูดเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ครับ ครับ
และพูดกันตรงๆเราเองก็มองเพื่อนบ้านค่อนข้างจะ
อืม
ดูถูก
ใช่
นี่เราพูดถึงเพื่อนบ้านนะเราไม่ได้พูดถึงฮุนเซนนะเราไม่ได้พูดถึงรัฐบาลมันนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า ใช่
พูดถึงพูดถึงชาวบ้านด้วยกันน่ะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราใหญ่กว่าเราดีกว่าเราเรามีวัฒนธรรมสูงส่งกว่า
อืมอืม
ผมคิดว่าไม่รู้นะว่ากัมพูชามันคิดอะไร หรือมัน ถ้ามันลึกจริงๆเนี่ยมันอาจจะกลัวซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่คุณพูด
<laughs>
คือมองกลับกันนะ
ผมว่าเขาเขากลัวเขากลัวตอนที่เป็นเด็กนักเรียนอ่ะอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นแรงงานเอ๊ะใช่หรือเปล่าเพราะถ้าพอมองซอฟต์พาวเวอร์ส่วนหนึ่งที่เขากลัวคือละครไทย อย่างช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการรบกันจริงจังเนี่ยก็มีการงด งดเอาละครไทยไปใส่ในช่องของเขาใช่ไหมฮะแล้วก็มีการเผยแพร่ละครเพื่อเชิดชูตัวเขาเองเนี่ย <laughs> อะไรลูกผู้ชายคืนวันจันทร์เพ็ญอะไรเนี่ยนะเรื่องของฮุนเซนเนี่ยมันก็เหมือนพยายามจะสร้าง story ใหม่ให้กับคนประชาชนเขาเพื่อที่จะไม่เสพ เสพงานวัฒนธรรมของต่างชาติซึ่งแต่เอาเข้าจริงๆมันก็หนีไม่พ้นเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ยังดูละครไทยอยู่ดีถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น
คุณพูดประเด็นนี้ดีแล้ว ผมคิดว่าถ้าเราจับได้ ว่าฮุนเซนกับผู้บริหารในสมัยฮุนเซนคิดอย่างนี้
ครับ
เราเนี่ยควรจะต้องใช้ละครใช้ดนตรีใช้ศิลปะการแสดง
อืม
ใช้นายจ้างของประเทศไทยให้เป็นประโยชน์
ครับ
ในการที่จะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ มีอำนาจอันละมุนในการที่ทำให้เขา เคลิ้มพอใจ
อืม
พึงพอใจและรักประเทศไทย
ครับ
ท่านนายจ้างทุกคนเนี่ยนะครับ ทำได้เหมือนกับที่ผมได้ยินคนกัมพูชาเขาจะกลับไปเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วไม่อยากไปหรอกอยู่ที่นี่สบายกว่าเยอะ
อืม
เฒ่าแก่เขาเรียกเฒ่าแก่ผมก็ตกใจนะเขาเรียกเฒ่าแก่
<chuckles>
เฒ่าแก่เขาก็ดี
อ่า
นะเขาให้ข้าวปลาอาหารและที่อยู่อาศัยก็สบาย แล้วงานก็ได้เงินด้วย กลับไปยังไม่รู้จะทำยังไงเลย ถ้าเขาหลายคนอยู่ยี่สิบปีก็มีนะครับยี่สิบกว่าปีนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ลองคิดดู ถ้าคนกัมพูชา มีความรู้สึกที่ดีอย่างนี้กลับไปก็จะต้องพูดต่อ พูดกับลูกกับหลานกับกับ
อืมอืม
ญาติพี่น้อง ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างผมเนี่ยผมคิดถึงตัวเองเนี่ยไปเรียนหนังสือมาจากสหรัฐอเมริกากลับมา พอเวลามีใครพูดถึงสหรัฐอเมริกาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เออเราก็พอจะเข้าใจว่าเขาคิดอะไรก็ช่วยอธิบาย
อืมอืม
อย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ โอ้เที่ยวนี้มันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่แพทองธารต้องมาเรียนหนังสือกับคลิปนี้ นี่พูดจริงๆผมอยากจะสอนแพทองธารจริงๆนะให้ตาย
ครับไหนๆอาจารย์พูดถึงมาดามแพทองธารอีกแล้วก็ <chuckles> วัฒรัฐมนตรีวัฒนธรรมเลยไปเปรียบกับรัฐมนตรีวัฒนธรรมของ กัมพูชาอีกแล้ว มีเรื่องเหมือนกัน เอ่อรัฐมนตรีวัฒนธรรมและศิลปกรรมกัมพูชาเขาเรียกร้องให้เด็กๆกัมพูชาระลึกถึงการกระทำของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปลี่ยนความโกรธแค้นนี้ให้เป็นความพยายามที่จะเรียนรู้ ซึมซับความรู้และทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศ วัฒนธรรมประเพณี และขนบธรรมเนียมอันดีงามของบรรพบุรุษชาวกัมพูชาของเราอย่างชัดเจน เราต้องร่วมมือกันอนุรักษ์ปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้เพื่อให้คงอยู่และดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์
ผมคิดวิธีคิดของกัมพูชาเนี่ย underdeveloped
อืม
ฉวยโอกาสเรื่องความขัดแย้งนึกว่าจะทำให้เด็กเนี่ยได้เข้าใจ ว่ามนุษย์เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงอย่างที่เราพูดกัน
ครับ
แต่กลับดึงไปให้เป็นชาตินิยม ใช่ไหมครับ
ครับ
ดึงกลับไปว่าจะต้องเรียนรู้ว่าประเทศของเรามันมีดียังไงในอดีตประวัติ นี่เป็นเหมือนประเทศไทยสมัยก่อนเลย ที่เรายังไม่พัฒนาเรายังด้อยพัฒนา
อืม ครับ
ผมผมคิดว่า วิธีทำให้คนในประเทศ มีความคับแคบ มีความคลั่งชาติ
อืม อืม
และ ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้สึกอะไรกับบ้านเมือง
ครับ
ของเขาหรือกับประเทศไทยไม่รู้สึกอะไรกับบ้านเมืองของเรา
ครับ
แต่ก็อย่า อย่าให้มัน extreme หรือให้มัน
อืม
มันปลายสุด สุดโต่งไปในเรื่องรักชาติคลั่งชาติ ผมว่าอันนั้นก็เกินไป ผมกลับคิดว่าผมพอใจละครของไทย พี บี เอส เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วจากเจ้าพระยาสู่อิราวดี
อืม
เป็นการ ให้เกร็ด พงศาวดาร ที่พูดถึงการที่ ที่พม่า รบชนะอโยธยา แล้วกวาดต้อนผู้คนจากอโยธยาไป ได้เห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่ถูกกวาดต้อนไป
อืม ครับ
เจ้านายไทยที่ถูกกวาดต้อนไป แล้วไปมีบทบาทอย่างไรในประเทศพม่า
อืม ครับ
และมีทำให้เราเกิดความเข้าอกเข้าใจว่าพม่าเขาคิดอะไร และเราคิดอะไรและทำไมมันไอ้ความขัดแย้งสงครามเนี่ยมันไม่ดียังไง
อืม
โอ้ผมว่าอันนั้นงดงามกว่าเยอะเลย นี่แหละครับซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีก็คือว่า เราเลิกที่จะรังเกียจรังรังเราเกลียดชังคนต่างชาติ
อืม
แต่เราไปเรียนรู้ว่าคนต่างชาติเขาก็มีเหตุมีผลของเขาเราก็มีเหตุมีผลของเรา เราก็มีดีเขาก็รับอิทธิพลจากเราเขารับวรรณกรรมอีเหนาจากไทย
ใช่
เนี่ยในในเรื่องนั้นนะครับวัฒนธรรมมันถ่ายทอดมันสัมพันธ์กันในเพื่อนมนุษย์
อืม
มันดีกว่าที่กัมพูชาบอกว่าให้เด็กกลับมา เรียนรู้ <laughs> ว่าประเทศของเรายิ่งใหญ่ประเทศของเราดียังไงมันมันก็ ประเทศไทยก็เคยเป็นอย่างนั้นเมื่อเมื่อสมัยก่อนนะครับ
ผมได้ยินหลายคนที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาเซียนเนี่ยก็พยายามพูดเสมอว่าพื้นที่แถบนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่มันถ่ายทอดกันไปถ่ายทอดกันมาผัดกันรุ่งเรืองผัดกัน ผัดกันเอ่อซบซบเซาไปแต่มันก็คือมีการเจริญพัฒนากันแล้วแต่พื้นที่ไปแต่ขณะเดียวกันมันก็มีประวัติศาสตร์บาดแผล แต่ปัญหาสำคัญก็คือแต่ละที่เนี่ยอยู่ที่จะหยิบยกประวัติศาสตร์ในแง่ไหนถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมันก็ไม่เกิดปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่ไปหยิบบาดแผลไปสะกิดแผลเก่าหรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันคือการสร้างความเกลียดชัง ตอกย้ำเข้าไปอีกซึ่งมันก็แก้ไขยากมันอาจจะ หลายสิบปีกว่าจะแก้กันได้ แค่แค่คำไม่กี่คำอะไรเงี้ยอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลายสิบปีนะครับเป็นร้อยปีนะครับ
ครับ อ่า
พอพูดถึงพม่าถามคนไทยทั่วไป
อ่าอ่า
ก็จะก็จะจะมีความรู้สึกว่าพม่าคือศัตรู
ครับ
ใช่ป่ะเกลียดชัง
ใช่
ว่าพม่าเคย
ใช่
เคยมาตีตีประเทศไทยทำให้เสียกรุงสองครั้งอย่างนั้นอย่างนี้
เราเราไม่เคยรุกเขาแต่เขาอะรุกเราอย่างเดียว
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีความรู้สึก
ครับแต่เราเราก็ลืมมองว่าว่าแต่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเราก็รุกเขาเหมือนกันฝั่ง <laughs> อีกฝั่งหนึ่งคือคือถ้ามองจริงๆมันจะเห็นว่ามันมันมีอย่างนี้เหมือนกันเราไม่ได้อย่าไปมองข้างเดียวมันก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะ
ถูกต้อง